โปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับสร้าง pattern เสื้อผ้านะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม สร้างเกรดและก็ mark เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายครับผม ใช้ควบคู่กับกระดานดิจิทัลนะครับ เพื่อสามารถนำ pattern กระดาษเนี่ย เข้าไปสู่โปรแกรมสร้าง pattern ได้โดยที่เราไม่ต้องสร้าง หรือถ้าเป็น งานใหม่เนี่ยเราก็สร้าง จากโปรแกรมสร้าง pattern ที่อยู่ในโปรแกรมได้เลยครับ จะมี 3 ตัวนะครับ ก็คือโปรแกรมสร้างแล้วก็เกรดแล้วก็ mark ตัวนี้เป็นขั้นตอนวิธีการสแกน pattern กระดาษ เข้าสู่โปรแกรมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของกระดานดิจิทัลครับ เหมือนกระดานทั่วๆไป เราก็เอาสกอตเทปแปะติด บนกระดานเอากระดาษ pattern ของเราแปะบนกระดาน นี่ก็เราจะเตรียมลอกแบบเลยนะครับ อันนี้จะเอาแค่ต้นฉบับไซส์กลางไซส์เดียว เสร็จแล้วนำเข้าสู่โปรแกรมเกรดเพื่อให้โปรแกรมเกรดไซส์ครับผม อันนี้เป็นการติดแบบครบไซส์ครับ ก็คือ สแกนเข้าไปทุกไซส์เลยก็ได้ครับ ก็คือสแกนไซส์เดียวก็ได้ หรือว่าสแกนทุกไซส์ก็ได้ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูทั้ง2แบบนะครับ ทีนี้เครื่องสแกนมันก็จะมีตัว digi ก็คือตัวที่เป็นแป้นกดแหละครับ เราก็ กดสแกนเข้าไปทีละจุดทีละจุด เพื่อนำเข้าสู่ในโปรแกรมครับผม ทีนี้ที่เราสแกนเนี่ยมันก็จะเข้า สู่ตัวโปรแกรมสร้าง pattern แล้วครับ สังเกตดูเป็นลักษณะเส้นกางเกง ไปเรื่อยๆครับผม พอจุดไปถึงไหนเราก็มันก็จะเป็นเส้นไปถึงนั้นสเกลก็จะตรงเป๊ะเลยครับผม นี่คือวิธีแรกนะครับก็คือใช้กระดานดิจิซึ่งตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายก็คือตัวกระดานดิจิทัลนะครับ แต่ก็มีหลายวิธีเหมือนกันซึ่ง เดี๋ยวผมจะพูดใน คราวต่อไปก็คือว่ามีหลายวิธีในการนำ pattern เข้าสู่โปรแกรม เสร็จแล้วเราก็ ตั้งชื่อชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้า เมนูเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายครับผม ชิ้นหน้าก็ เข้าไปในโปรแกรมสร้างเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปโปรแกรมการเกรดไซส์หรือวางมาร์ก จะมีเครื่องมือช่วยในการย่อขยายไซส์แบบสมบูรณ์ และสะดวกในการย่อขยายไซส์เช่นการย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติการย่อขยายไซส์ตาม size spec หรือการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่ากัน การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากันการคัดลอกค่าเกรดการย่อขยายไซส์โดยตรง หลังจากนำ pattern เข้าจากกระดานดิจิทัล มีเครื่องมือคัดลอกค่าเกรดไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น และสามารถที่จะยกย้ายข้อมูลจาก pattern ต้นแบบไปยัง pattern ชิ้นอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างอัตโนมัติ มีระบบการตรวจสอบค่าเกรดอัจฉริยะโดยระบบจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอทันทีอย่างอัตโนมัติ ตอนนี้เรากำลังเกรดชิ้นงานที่เรา นำเข้ามานะครับก็คือชิ้นหน้า ทีนี้เรานำเข้ามาไซส์กลางไซส์เดียว แต่เราจะเกรด เป็น ตั้งแต่ไซส์28 จนถึง 36ครับทีนี้จะเกรดกี่ไซส์ก็ได้โปรแกรมมันจะเกรดให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับผม ซึ่งทำให้การทำงานนี่สะดวกรวดเร็วกว่านั่งกว่ามาทำเกรดมือเองก็ต้องเกรดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นตอนของเกรดไซส์นะครับ เราเกรดด้วยโปรแกรมเกรดไซส์ ซึ่งจะเกรดให้อัตโนมัติอยู่แล้วจะเอากี่ไซส์ก็ได้ครับผม ทุกอย่างสเกลมันก็จะแม่นยำ ตรงนี้เป็นโปรแกรมวางมาครับผม อันนี้เป็นโปรแกรมวางมาครับ ช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้น โปรแกรมมันก็จะดึงชิ้นส่วนจากที่เราเกรดเรียบร้อยแล้วกี่ไซส์เราก็ตั้งออเดอร์ตาม ออเดอร์ลูกค้าว่าไซส์ละกี่ตัว ตรงนี้มันจะอิงกับชั้นปูผ้าด้วยว่าเราปูผ้ากี่ชั้นมันจะคำนวณให้เสร็จเลย แล้วก็กรอกตัวเลขเข้าไปเฉย เสร็จแล้วก็ตั้งหน้าผ้าเสร็จแล้วก็ตั้งแบบวางอัตโนมัติ ซึ่งโปรแกรมก็จะวางให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ ชิ้นงานก็จะถูกเรียงแล้วก็รายงานที่ด้านล่างว่าชิ้นงานมีทั้งหมดกี่ชิ้นประสิทธิภาพเท่าไหร่ วางไม่จบกี่ตัวซึ่งเราสามารถจะบีบอัดประสิทธิภาพให้มัน สูงขึ้นได้อีกโดยเครื่องมือมันจะจัดเรียงชิ้นงานใหม่ให้เราใหม่หมดเลยครับ ประสิทธิภาพสูงขึ้นเนี่ยหมายถึงว่า ผ้าเนี่ยก็คือใช้ลดน้อยลง ซึ่งกำไรทุกอย่างจะอยู่ที่การวางมาทุกอย่างนะครับ อย่างถ้าปูผ้า100 ชั้นประหยัด1นิ้วก็เท่ากับ100 นิ้วละซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญที่สุดในกระบวนการ ผลิต เพราะว่ามันคือกำไรทั้งหมดของการผลิต นี่คือภาพจากการวาง mark อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยตอนแรกให้เครื่องวางก่อนเสร็จแล้วเราก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยการเราต้องการประสิทธิภาพ 99% เราก็ ตั้งเวลาว่าต้องการใช้เวลากี่นาที 5 นาทีก็ 99% ประสิทธิภาพจากการวางครั้งแรกเนี่ยมันก็จะ จัดเรียงใหม่บีบอัดชิ้นงานใหม่ให้มัน มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็หมายถึงว่าความยาวผ้าที่ใช้เนี่ยน้อยลง ตรงนี้เครื่องมันจะจัดเรียงให้เราอัตโนมัติเองเราไม่ต้องไปทำอะไรครับ เราเป็นใจยืนยัน ยืนยันปุ๊บเสร็จแล้วก็ออกเลย ทีนี้เราสังเกตประสิทธิภาพเนี่ยตอนแรกกับตอนที่เครื่องจัดเรียงใหม่ประสิทธิภาพมันจะ สูงขึ้น และใช้ผ้าน้อยลง การจัดเรียงชิ้นงานจะแน่นขึ้นทำให้เหลือเศษเนี่ยน้อยที่สุด ทำให้กำไรของท่านเนี่ยสูงที่สุด หรือถ้าเราต้องการเรียงชิ้นงานเองก็ได้เป็นบางชิ้นเราก็จับทีละชิ้นแล้วก็หมุนแล้วก็บิดสามารถจะบิดได้ โดยต้องการให้มันประหยัดมากขึ้นเราก็อาจจะจัดเรียงบางชิ้นเอง ให้มันดูแล้วประหยัดยิ่งขึ้นครับ หรือถ้าเรามีแปลนของเราอยู่แล้วซึ่งช่างแพทเทิร์น วาง mark เนี่ยที่เขาเคยวางมือเองอยู่แล้วเนี่ยเราก็ เรียงทีละชิ้นตามแปลนเดิมก็ได้ครับผม อันนี้ก็คือเครื่อง วาด pattern ครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่กระดาษที่เครื่องกระดาษนี่ก็คือแล้วแต่หน้าผ้านะครับว่ากว้างเท่าไหร่36 48 60ก็แล้วแต่ ขนาดเครื่องมันจะมีหลายขนาดตั้งแต่36 นิ้ว จนกระทั่งถึง 49 แล้วก็ 63 ซึ่งราคาเครื่องก็ตามขนาดนะครับ จริงๆเราสามารถจะใช้เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ทั่วๆไปเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ส่วนปากกาที่วาดก็คือเป็นปากกาลูกลื่นธรรมดาเอาไส้มาใส่ครับผมทีนี้เวลาซื้อเนี่ยเขาจะให้ทั้งใบมีดแล้วก็ปากกาก็คือถ้าเราต้องการตัดชิ้นงานเนี่ยเราก็ใส่เป็นใบมีดเข้าไป แต่ถ้าเกิดเราต้องการวาดเราก็ใส่เป็นปากกาลูกลื่นธรรมดา แล้วก็จะวาดตามที่ ทำในโปรแกรมที่โปรแกรมวางอัตโนมัติวางครับมันก็จะวาดชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยออกมาให้เรา สามารถกำหนดให้ชิ้นเล็กๆวิ่งเข้าไปวางในพื้นที่ที่เหลือให้แบบอัตโนมัติทำให้ประหยัดเวลาเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้ ขั้นตอนนี้เราก็รอจนกระทั่งมันวาดเสร็จ เราก็เอากระดาษ pattern เนี่ยขึ้นโต๊ะตัดได้เลยครับผมอันนี้ก็คือเป็นอัน เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนครับ ทีนี้เรากลับมาดูการ digi อีกครั้งหนึ่งครับแบบครบทุกไซส์ ตอนแรกก็คือเราทำเอาแค่ไซส์เดียวแต่ทีนี้เราตัวนี้เราต้องการ เอาเข้า pattern กระดาษเนี่ยเข้าทุกไซส์เลยเราก็เอา pattern กระดาษเรียงไว้เสร็จแล้วก็ digi เหมือนเดิมครับแต่ว่าทีนี้เรา digi ทุกไซส์ครับ เข้าไปจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL เราก็ digi เข้าไปหรือสแกนเข้าไปทุกไซส์ หมดเลยครับ ตรงขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราก็กดปุ่มให้ระยะห่างเนี่ยทีๆนิดนึง คลิกทุก side เลยครับ มันจะได้เกิดความแม่นยำและก็เที่ยงตรงขึ้น สเกลทุกอย่างมันจะได้ไม่ผิดพลาดคลิกทีละ side ทีละ side ครับผม สแกนนำ pattern เข้าไปทีละ side จริงๆจะเหมือนขั้นตอนแรกแหละครับ แต่เพียงแต่อันนี้ก็คือเพิ่มไซส์ให้ครบทุกไซส์แค่นั้นเอง แต่ถ้าขั้นตอนแรกก็คือเราเอาเข้ามาไซส์เดียว แล้วก็เข้าสู่โปรแกรมเกรด ให้โปรแกรมมันเกรดให้อัตโนมัติ ก็จะมี 2 วิธี ซึ่งการนำ pattern เข้าสู่โปรแกรมเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายข้างต้นแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายวิธีครับผม ทีนี้เราครบทุกไซส์เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าชิ้นหน้าชิ้นแขนกระเป๋าเราก็ใส่ชื่อให้เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือเป็นอันจบขั้นตอน pattern มันจะเข้าสู่โปรแกรม ตัวเกรดครับผมก็คือทุกไซส์เลยครับ มีกี่ไซส์มันจะมาทุกชิ้นเลยครับแล้วก็แยกไซส์ให้เราด้วย อันนี้คือหลังจากที่สแกนเรียบร้อยก็เข้าสู่โปรแกรมเกรดเรียบร้อยแล้วครับ จำนวน pattern ครบทุกชิ้น แล้วก็ครบทุกไซส์ด้วยครับอันนี้คือถุงกระเป๋า ที่เราได้จิเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยครับ อันนี้ก็คือกระบวนการทำงานของโปรแกรมสร้าง pattern เกรดไซส์ แล้วก็วาง mark พร้อมทั้งวิธีการ